สวัสดีค่ะฮารุนะคะ ขอต้อนรับสู่โลกนิยายของบ๋อมแบมค่ะ วันนี้ฮารุก็จะมาอ่านนิยายให้ฟังเหมือนเดิมนะคะ นิยายเรื่องสองแฝดกามเทพ ตอนที่สามสิบเอ็ด เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันได้เลยค่ะ สองแฝดกามเทพ บทที่สามสิบเอ็ด คุณย่าสายเปย์กับคุณหลานสุดแสบ เมื่อถึงเวลาโรงเรียนเลิก ดวงแก้วก็ไปรับเจ้าแฝดเอง ส่วนไคยะไม่ได้ไปด้วย เพราะอยู่ช่วยเรียวกิกับมุกดาที่ร้านอาหาร วันนี้ดวงแก้วกะว่าจะพาเจ้าแฝดไปเดินเล่นห้างสักหน่อย
คุณย่า
เจ้าแฝดส่งเสียงเรียกมาแต่ไกลเมื่อเห็นย่าของตน ดวงแก้วอ้าแขนออกรับเพื่อจะให้เจ้าแฝดเข้าสู่อ้อมกอดของเธอ ดวงแก้วทั้งกอดทั้งหอมเมื่อเจ้าแฝดวิ่งเข้ามากอด ครูน้ำทิพย์มองอย่างยิ้มยิ้มเมื่อเห็นเจ้าแฝดมีครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุขสักที
วันนี้คุณย่าจะพาไปห้างเหรอคะ
ดวงใจถามขึ้นเมื่อนั่งรถออกมาแล้วคุณย่าก็พามุ่งหน้าไปห้าง ใช่จ้ะ หนูอยากได้อะไรก็บอกนะ ย่าจะซื้อให้ ดวงแก้วพูดบอกพร้อมกับอมยิ้มอย่างมีความสุข
เย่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 
แก้วตาและดวงใจส่งเสียงร้องดีใจทำให้คนเป็นย่ายิ่งเพิ่มความเอ็นดูเข้าไปอีก นายหญิงดูเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ น้ำอบพูดขึ้นสายตาก็มองทางก็ขับรถไปด้วย ก็เป็นธรรมดา ก็เพราะมีหลานน่ารักอย่างเจ้าแฝดไง ดวงแก้วพูดพร้อมกับหอมแก้มเจ้าแฝดไปคนละข้างและยิ้มอย่างมีความสุข น้ำอบมองตามอย่างยิ้มยิ้มเธอหวังไว้ไม่มีผิดเลยที่ความน่ารักของหนูแฝดจะชนะใจของดวงแก้วได้ เมื่อถึงห้างสองแฝดก็วิ่งเข้าร้านนั้นออกร้านนี้ ดวงแก้วก็ตามใจหลานไม่มีบ่นไม่มีว่า เจ้าแฝดอยากได้อะไร ดวงแก้วตามใจหลานทุกอย่าง ขอเพียงแค่หลานมีความสุข ตอนนี้สองแฝดกำลังอยู่ในร้านหนังสือ เพราะทั้งสองอยากได้นิทานเล่มใหม่ เจ้าแฝดกำลังเลือกนิทานเล่มนั้นเล่มนี้อย่างสนุกสนานดวงแก้วก็มองตามด้วยรอยยิ้ม เธอรู้สึกมีความสุขเหลือเกิน เมื่อเลือกได้แล้วก็ไปจ่ายตังค์ แล้วสองแฝดก็เดินเข้าร้านไอติมเหมือนทุกทีที่มาห้าง แต่มาห้างครั้งใดมากับใครก็ตามต้องกินไอติมด้วย
เอาอันนี้ เอาอันนี้
สองแฝดสั่งไอติม วันนี้เด็กน้อยสั่งไม่มากเหมือนทุกครั้ง แต่สั่งไม่มากนั่นแหละ ก็ได้มาตั้งสามอย่าง ดวงแก้วมองดูแต่ไม่ห้ามหลาน เพราะหลานมีความสุขเธอก็มีความสุขด้วย
คุณย่ายวงใจ ป้อน
ดวงใจพูดพร้อมกับตักไอติมป้อนย่า ดวงแก้วยิ้มรับอย่างมีความสุข แก้วตาก็ไม่น้อยหน้าดวงใจ ก็ตักไอติมป้อนย่าบ้าง จนดวงแก้วรับแทบไม่ทัน ภาพความสุขของย่าหลานสร้างความไม่พอใจต่อคนที่นั่งมองอยู่ห่างๆเธอ เธอนั่งมองพร้อมกับกำมือแน่น <laughs> มีความสุขจังเลยนะ เสียงพูดเล็ดรอดออกมาด้วยความไม่พอใจ พร้อมกับแผนการบางอย่างที่อยู่ในหัว พร้อมกับยิ้มมุมปากด้วยอย่างร้ายๆ มีความสุขกันให้มากๆ เพราะฉันจะนำความทุกข์มาให้เยือนพวกแกเอง เธอพูดพร้อมกับจ้องมองภาพย่าหลานอย่างไม่วางตา เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบทที่สามสิบเอ็ด ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ